สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้า ชาแนล นะครับ เรามาพบกับแนวทางดีๆในทุกๆวันนะครับ นำเสนอให้เป็นแนวทางกับคุณผู้ชมได้รับชมทางช่องแห่งนี้นะครับ วันนี้นะครับพามาพบกับสูตรเด็ดเลขดังของลาวสตาร์รอบปกติและ วี ไอ พี ประจำวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เข้าร่วมกลุ่มไลน์ฟรีนะครับ ย้ำฟรีนะครับ เฉพาะตอนนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเต็มแล้วเราก็ไม่รับแล้วนะครับ อย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีได้เลยนะครับ รับเลขตัวเดียวและแนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube ไอ ดี ไลน์ตามแนวทาง ตามที่พิมพ์ให้นี่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดแคปหน้าจอแอดไลน์ไปขอเป็นเพื่อน และจะมีเจ้าหน้าที่ดึงเข้ากลุ่มให้นะครับ ฟรี ฟรี ฟรีนะครับ อย่าพลาดโอกาสทองนี้เด็ดขาดนะครับ เราไปดูผลของลาวสตาร์เมื่อวานนี้นะครับ ว่าออกอะไรกันบ้าง แอดให้อะไรกันบ้าง แต่ขอบอกเลยนะครับว่ามาเด้งๆ แล้วก็มาทั้งสองรอบกันเลยทีเดียว ผลของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ รอบปกติออกเจ็ด เอ่อ หนึ่งเจ็ดสามแปดหกครับ รอบ วี ไอ พี ออก เก้าเก้าเจ็ดสี่เก้า วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ แอดให้นะครับ เจ็ดกับแปดครับ มาทั้ง เจ็ด นะก็และและแปดนะครับ มาทั้งเจ็ดและแปดเลยนะครับ เจ็ดนะครับ เจ็ด มาปกติ และ V ครับ แปดนะครับ มา ปกตินะครับ เจาะแตกอะไรบ้างครับ เจาะแตกมีไหม เจ็ดสามแปดหกเก้าเจ็ด นะย้อนกลับไปดูหนึ่งนะครับ อ่ะ มี เจ็ดเก้า นะครับ เจ็ดสาม ไม่มี เจ็ดหก ก็ไม่ ไอ แปดหก ก็ไม่มีนะครับ อ่ะ เจาะแตก เจาะแตก วี ไอ พี นะครับ เก้าเจ็ด นะฮะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามแล้วก็ถูกด้วยเมื่อวานนี้ครับ หลังจากที่แอนไม่ได้วางมานานมากนะครับ ลาวสตาร์ มาวางวันแรกปังกันเลยนะครับ เด้งๆกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะ เจ็ดสาม แล้วก็แปดหกนะรอบปกติเนี่ยเด้งเลยนะฮะ แล้วก็มารอบ วี ไอ พี เนี่ยเจาะแตกแล้วก็เจ็ดมานะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับคนที่ตามนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาตามกันต่อครับ กับลาวสตาร์ ประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับเลขเด่นจะเป็นเลขอะไรครับวันนี้เลขเด่นเป็นหกและเจ็ดนะครับ เจาะสองตัว หกเก้า หกสอง หกห้า หกแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด อ่ะก็เดี๋ยวเน้นไปที่ หกห้ากับ เจ็ดแปดนะครับ วันนี้รู้สึกว่าแอดจะเน้นเลขพี่น้องนะครับไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับเรามาตามกันดูนะครับ เจาะสามตัว หนึ่งหกห้า ศูนย์เจ็ดแปด สี่หกสองนะครับตัวสุดท้าย สามเจ็ดเก้าครับ เข้ากลุ่มไลน์ฟรี รับเลขตัวเดียว และ แนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube ไอ ดี ไลน์ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดตามที่พิมพ์ให้นี้นะครับแคปหน้าจอแล้วขอไปเข้าเป็นเพื่อนนะครับ เข้ากลุ่มฟรีได้เลย มาสรุปลาวสตาร์วิเคราะห์กันเจาะเน้นกันอีกครั้งกับลาวสตาร์รอบปกติและ วี ไอ พี ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้านะครับเด่นหกและเจ็ดนะครับ เจาะสองตัวเน้นๆนะครับ หก ห้า เจ็ด แปด เจาะสามตัวเม็ดเดียวนะครับวันนี้ขอไปที่ศูนย์เจ็ดแปดนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบผ่านได้นะครับเข้ากลุ่มไลน์ฟรีรับเลขตัวเดียวเน้นๆแนวทางไม่ได้ลงใน YouTube ไอ ดี ไลน์ นะครับ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดตามนี้เลยนะครับอ่ะก็แคปหน้าจอเข้ากลุ่มฟรีกันได้เลยรีบๆนะครับเรารับจำนวนจำกัดวันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ